แฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งตัวแทนจำหน่าย 029180202 กาแฟสูตรเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลเท่านั้นนะครับและเมล็ดแตงโม M16 ครับกินอร่อยหอมมันมีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่านทุกแห่งทั่วประเทศ มันจะระเบิดก็คือสโลแกนของเมล็ดแตงโม M16 ประวัติเชิญครับ
เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับศึก All New Isuzu D-Max สถานโลก เสืออีสานครับประโคนชัยบุรีรัมย์ฟ้ามงคลสจแดนระยองชนะเย็นลับนะครับ ประสบการณ์บนสังเวียน65ชนะ56แพ้6เสมอ3ครับ ลูกศิษย์ของเสียบู้ครับประดิษฐ์สนิทอภิรักษ์น้ำเงินฮิปปี้สิงห์มณียอดมวยจากแดนใต้กำลังเชียร์อยู่ครับ สี่มนุษย์ส.สริญญาครับวีรยุทธ์สุธาพิรมจากปะเหลียนตรังครับ85 ครั้งชนะ65แพ้18เสมอ2ครับ ไปพบกับคุณสมิทธากับคุณประสิทธิ์ครับเชิญครับ
มาเริ่มยกหนึ่งคู่นี้เคยชกกันทีหนึ่งวันนั้นก็ชิงฟุกเทียนกรุ๊ปนะครับก็ปรากฏว่าฝ่ายแดงฟ้ามงคลเป็นผู้ชนะ4มนุษย์แต่วันนี้มาชิงมวยรอบอีซูซุนะครับเท่าที่กล้องแพนไปเนี่ยนะบนล็อกเนี่ย ทีมเชียร์ของฟ้ามงคลนี่แทบจะหาไม่เจอมีแต่4มนุษย์ลูกเดียวเลย
เอาละครับมาดูครับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครั้งที่ 23 นี่เป็นคู่ชิงคู่เดิมนะครับแต่ว่าคนละรอบ ครั้งที่ผ่านมาชกกันเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ 2555 ในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับแต่ว่าเป็นมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่ 7 นะครับแต่นี่เป็นมวยรอบอีซูซุครั้งที่ 23 มาดูเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของฟ้ามงคล นัดแรกชนะเกรียงไกรต่อศิลาชัยเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา นัดที่ 2 ครับชนะคะแนนอารันชัยพราน 26 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็รอบแรกนัดสุดท้ายครับชนะคะแนนโชคอีมิเนนแอร์หรือว่าโชคซากามิ 12 มกราคมที่ผ่านมาเข้ามาตัดเชือก ชนะคะแนนวัชระชัยแก้ววัชระชัยราชานนท์นะครับวัชระชัยราชานนท์ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับส่วนเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศของสี่มนุษย์เจ้าของฉายามนุษย์ไม้จากแดนใต้ครับ นัดแรกชนะคะแนนสิงห์สุริยาอลอยศรีนครหรือว่ามรัตนบัณฑิต 15 กันยายนที่ผ่านมานัดที่ 2 ชนะคะแนนแสนเก่งจอนพรัตน์ 27 ตุลาคม 2555 ที่ผ่านมา นัดที่ 3 ครับรอบแรกนัดสุดท้ายชนะคะแนนวัชระชัยราชานนท์ครับ 1 ธันวาคม 2555 ที่ผ่านมา แล้วก็เข้ารอบสู่รอบรองชนะเลิศนะครับตัดเชือกชนะคะแนนอารัชชัยพราน 26 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ครับ
มาเริ่มกันยกหนึ่ง มาครึ่งยกแล้วนะครับ มนุษย์ไม้หน้าตายน้ำเงิน หน้าแกห่างไกลรอยยิ้มแต่ว่าขึ้นเวทีวันนี้ยิ้มเลยนะครับน้ำเงินสี่มนุษย์ ฝ่ายแดงฟ้ามงคลซ้ายยาวกว่า มาสี่มนุษย์ล่อก่อนเลย ฟ้ามงคลยังไม่ออกอาวุธนะครับ
คู่นี้มีสไตล์การชกที่แตกต่างนะครับฟ้ามงคลเตะซ้ายต่อยซ้ายในขณะที่สี่มนุษย์มวยเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งมากนะครับ นี่เกิดมาพร้อมกันเนี่ย4 คนนะอาจารย์
ครับ
คุณสมิงขาวเกิดมาพร้อมกัน4 คนแต่ว่าเสียชีวิตไปพร้อมกัน3 คนครับเหลือสี่มนุษย์อยู่คนเดียวครับ
เครื่องดื่ม 150 ครับเข้มเหมือนเดิมนะครับและมีวิตามิน B6 และ B12 สูงปั๊มนมพูม่าครับเร็วแรงทนเครื่องดีมีหลายให้บริการตลอดชีพใช้ปั๊มนมพูม่าขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาครับผู้ผลิตแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารทิฟฟี่แผงสีเขียวปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าไดปรีมรปวดติดตามชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก2คู่ชิงมวยรอบอีซูซุชนะเลิศรับไป เกือบ2 ล้านนะครับ 1.5 ล้านขึ้นว่างั้นเถอะฝ่ายแดงฟ้ามงคลน้ำเงินสี่มนุษย์ มนุษย์ไม้วันนี้ตัวเล็กกว่านะครับ ฟ้ามงคลยาวซ้าย
แต่ดื้อนะครับต้องบอกว่าแต่ดื้อตอนนี้ภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นี่แน่นขนาดไปด้วยแฟนมวยแล้วก็กองเชียร์รวมทั้งสื่อมวลชนนะครับจากทุกสำนักเลยครับวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์นะครับมารวมกันอยู่ที่นี่ ผู้ไฮไลท์แล้วครับ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจครับคุณสมิงขาวฝ่ายแดงฟ้ามงคลชกในรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นี่10 ไฟแพ้หนเดียวครับแพ้กับศักดิ์สงครามพบธีรธรรมครับในมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่ผ่านมาส่วนสี่มนุษย์ชก14 ครั้งชนะ10 แพ้4ครับ
มาเส้นทาง ผู้ชนะเลิศนะครับไปต่อยไทยไฟ โอ้โหซ้ายของฟ้ามงคลหยอดไปเรื่อย สี่มนุษย์
เนี่ยครับซ้ายยาวๆเลยครับฟ้ามงคล สี่มนุษย์ ไม่ได้มีแค่เข่าอย่างเดียวครับโอ้ยแต่ว่าเนี่ยครับ เรียกว่าเผลอไม่ได้เลยครับ กระแทกหมัดขวานำก่อนครับแล้วก็แข้งซ้ายตาม สี่มนุษย์ แข้งขวาเหมือนกันนะครับ
แม่วันนี้
ดูแผ่นหลังคุณสมิงขาวดูแผ่นหลังของสี่มนุษย์โอ้โหหนาตึกเลยครับ
เบิกเบิกเบิก เบิกเลย ก่อนเข้านี่โดนไปก่อนทุกทีสี่มนุษย์โดนซ้ายอ้าวโต้ขวาคืนจับเอาล็อกแล้ว ยังตีไม่ได้นะครับสี่มนุษย์ นัวเนียนัวเนียกรรมการธันวุฒิแกะก่อน
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าสี่มนุษย์
มากว่า 30 ประเทศได้รับการยืนยันมาตรฐานมีความทนทานเป็นเลิศให้บริการลูกค้าปั๊มน้ำธรรมดาทุกท่านบริษัทฟุกเทนกรุ๊ปมอบซีดีมหัศจรรย์จุลินทรีย์สร้างโลกและซีดีวิธีการนำเงินเครื่องจากแม่พระธรณีขอได้ฟรีที่ 074 357 727 30 ลวดเชื่อมตราพญาแรดครับเชื่อมดีควันน้อยต้องเชื่อมเหล็กตราพญาแรดและคาวายาม่านะครับเครื่องหวานข้าวพ่นปุ๋ยโปร่งแสงท่อใหญ่ทนทานไม่กินแรงติดตามชมยกต่อไปครับ
ยกนี้เป็นยก3ยังเข้าไม่ได้นะครับสี่มนุษย์ เพราะว่าซ้ายของฟ้ามงคลนี่แม่น และเนียนด้วย ค่อยๆประคองแล้วมีตีนซ้ายคอยเตะตลอดนี่ฟ้ามงคล สี่มนุษย์เดินก็จริงแต่ยังทำไม่ได้นะครับ เอ้าโดนฟ้ามงคลโต้อีก
โอ้โหเนี่ยครับลงทุนตลอดเลยครับ ทางด้านของสี่มนุษย์ ก็ได้ครั้งหนึ่ง ฟ้ามงคลครับใช้แขนขวาเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับถนัดซ้ายฟ้ามงคล ซ้ายทั้งแถบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักแข้งซ้ายครับจังหวะฝีมือเนี่ยครับแข้งซ้ายลำตัวนะครับ สี่มนุษย์ สับศอกจับได้ ขวางหน้าดักแข้ง ต้องแลกต้องเบียดต้องลงทุนเลยครับ ช้าไม่ได้ นี่นัดชิงชนะเลิศนะครับชนะเลิศนี่รถกระบะอีซูซู1คันเงินสดอีก1 ล้าน
เวลานี้มีเริ่มเฮฮาเฮฮาเอาซ้าย ฟ้ามงคลทุกลูกทุกลูก สี่มนุษย์ชนแล้วมนุษย์ไม้หน้าตายชนแล้วรัดอาชีพหลัก ตีได้หรือเปล่ายังตีไม่ได้เอาหนึ่งดอก แม่ฟ้ามงคล ติดก็โดนโต้ไปทีนึง
เนี่ยครับไปครับสี่มนุษย์นี่ต้องยืนระยะให้ได้5 ยกนะครับ ขอเป็นมวยที่ต่อยแล้วแม่ ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยครับซ้ายลำตัว จังหวะของฟ้ามงคลยังดีอยู่ครับแต่ว่าดูครับสี่มนุษย์ โดนเท่าไหร่ไม่เคยยี่ระเลยครับ
แม่ ฟ้ามงคล สู้พลางถอยพลางหนึ่งคอยโต้ เอาสี่มนุษย์ตีได้ตีได้เหมือนกัน เดินเร็วขึ้นนะครับสี่มนุษย์อ้าวซ้ายเตะตัดไว้
ได้กันคนละอย่างดีคนละแบบอีกคนหนึ่งจ่าแจ้งรุนแรงอีกคนหนึ่งขยันนะครับ มันถึงดีกาแน่ บนเวทีธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ จากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดชลบุรี กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับโอ้ยดูครับสี่มนุษย์ ยกได้ตลอดนะครับ
โอ้โห นี่แหละครับสมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรีคู่ชิงชนะเลิศ ชนะรับไปล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
หมดยกที่3ครับ
M150
ฟิล์มกรองแสงสมาร์ทเทคฟิล์มกระทบนำเข้าจากอเมริกาครับสอบถามได้ที่ร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วประเทศ 024443044 สมาร์ทเทคติดสิบิ๊กแบร์ยีนครับยีนของคนไทยทางเลือกใหม่ของคนใส่ยีนต่อคุณเลข 0819124204 คลินตันเครื่องมือไฟฟ้าคุณภาพถ้าคนฉลาดเลือก 02888991889 ครับ และใหม่สุดเมล็ดฟักทอง M16 กรอบหอมมันอร่อยมีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปเมล็ดฟักทองต้อง M16 ครับ
มาลุ้นกันต่อยก4นะครับของคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุเงินล้านนะครับ
เอาละครับก่อนที่จะชมยกต่อไปนะครับศึกเกียรติสภ.มหากุศลครับคืนนี้นะครับที่ สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนของพลรังสฤษดิ์ อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับเทพนรินทร์เจอกับฟ้าคำรณครับแล้วก็อีกรายการหนึ่งศึกวันซินบีมวยไทยมหากุศลครั้งที่5คืนนี้เหมือนกันครับที่เวทีมวยชั่วคราวหาดราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปดูเกียรติชัยเจอกับชาลีซินบีมวยไทยครับ
มาลุ้นต่อยกสี่ มาดู วัดกันอีกสองโอ้โห เตะเข้าสวงอกเลย ในแล้วใน ตีได้ไหม แม่ฟ้ามงคลพยายาม เล่นศอกนะครับการเข่าของสี่มนุษย์ เอาพลิกมานิดนึง
ว่า แกกล้าแลกกล้าลงทุนตลอดครับทางด้านของสี่มนุษย์เนี่ยครับเดินอีกแล้วฟ้ามงคลอุ้ย แข้งซ้ายไม่พอครับแข้งซ้ายอย่างเดียวหยุดสี่มนุษย์ไม่ได้นะครับต้องมีศอกด้วยแล้วก็วงในต้องสู้เข่าครับ โอ้ย หยุดไม่ได้นะครับ
อย่าเลิกเตะนะฟ้ามงคลอย่าเลิกเตะนะเลิกเตะเป็นเรื่องนะครับสี่มนุษย์มนุษย์ไม้เดินตลอด
ซ้าย
ชนตลอด
เนี่ยครับ ตกใจไม่ได้ด้วยครับแข้งขวานำ สี่มนุษย์ ฟ้ามงคลถีบ โอ้ยศอกขวา
โอ้โห เอ๊ะอย่ายุบมานะครับอย่ายุบมานะครับฟ้ามงคลยุบไม่ได้เลยนะ
โอ้โหเนี่ยครับ สี่มนุษย์เดินต่อครับ ฟ้ามงคล ซ้ายยาวๆ สี่มนุษย์ศอกขวานำเข้าไปจับได้ครั้งหนึ่ง ฟ้ามงคลไล่แขนสู้เขา กรรมการแยก
โอ้โห คู่นี้ ตื่นเต้นนะครับว่า เงิน1 ล้าน รถกระบะอีซูซูอีก1 คัน อย่าหมดมานะครับอ้าวสี่มนุษย์ล็อกไว้
เนี่ยครับต้องบอกว่า
ฟ้ามงคลพยายามค้ำ
เป็นคู่ชิงชนะเลิศที่สมศักดิ์ศรีคู่หนึ่ง สถิติในมวยรอบอีซูซูครั้งนี้ยังไม่มีใครแพ้เลยครับยังไม่มีใครแพ้วันนี้จะต้องมีผู้แพ้หนึ่งคน
เพื่อไปฝึกซ้อมให้กับเยาวชนก็เชิญได้ขอได้ทุกวันนะครับขอบคุณคุณนัทและคุณวอยแห่งบริษัทวินดี้สปอร์ตจำกัดผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬามวยวินดี้ประกันไม่มะเร็งมีคืนครับและประกันอุบัติเหตุไม่เคลมมีคืน ดูแลมากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป 022699898 นะครับ และบริษัทฟุกเตียนกรุ๊ปครับได้ผลิตปุ๋ยที่ได้มาตรฐานตรงกว่าความต้องการของพืชแต่ละชนิดเช่นหมอข้าวหมอปาล์มหมอมันสำปะหลังหมอยางและหมออ้อย ปุ๋ยทั้งหมดมีสารอาหารที่พืชต้องการครบถ้วนใช้ปุ๋ยฟุกเตียนกรุ๊ปสรุปว่ารวยครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยในเครือฟุกเตียนกรุ๊ป 074-357-7730 ติดตามชมยกสุดท้ายครับ
มาดูเหลืออีก3 นาที มาดูว่าคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ
ชิงดำกันยกเนี่ยครับ ศึกวันนำพิชิต มวยสยามนะครับวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ที่17ณสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวลานจอดรถเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปดูชนะศึกกับยอดสยามแล้วก็คู่มวยดังๆอีกหลายคู่เอาละครับบนเวทียกสุดท้าย ฝ่ายแดงฟ้ามงคลน้ำเงินสี่มนุษย์ นัดชิงชนะเลิศครับ โอ้ย นี่ นัวเนียนัวเนียกันอยู่ตรงมุมระฆังนะครับ
เวลานี้อยู่ที่ว่ายก5ใครฮึดได้ชนะอ้าว
ต้องบอกว่าตอนนี้แฟนศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็แฟนไทยทีวีสีช่อง3ครับ นะครับ จับตาดูคู่ชิงชนะเลิศบนเวทีนี่ฟ้ามงคล โอ้ เอาแล้วครับ สี่มนุษย์สี่ยกที่ผ่านมาเดินยกนี้ไม่เดินโดนแข้งซ้าย ซ้ายลำตัว ฟ้ามงคลขวางหน้าตี ตี สถานการณ์พลิกผันอีกระลอกหนึ่งแล้ว
ออกมานี่โดนแข้งซ้ายตลอดเลยนะครับอ้าวโดนอีกแล้วสี่มนุษย์ ปล้ำตีไม่ได้อ้าว
โอ้โห ลุ้นกันระทึกเลยครับ ตอนนี้
อ้าว
หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย
กรรมการ 3
มาแล้วครับ คะแนนแรกอัศดาวุฒิพิลาวันครับ คะแนนที่2อวยพรเขียวกุ้ง แล้วก็ใบสุดท้ายที่ธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับจะหันไปทางด้านไหน ฝ่ายแดงครับฟ้ามงคลสจแดนระยอง ชนะคะแนนย้ำแค้นทางด้านของสี่มนุษย์สริญญาในนัดชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุ ไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยครับ
โอ้
ชูมือแล้วนะครับ
โหเวลานี้มา